รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับผักหวานวันรวีแมนรอดนะคะ กับรายการแฟนซีบอลลูนค่ะ รายการที่จะนำนะคะ คุณผู้ชมไปเรียนรู้นะคะเทคนิคและก็ขั้นตอนต่างๆ ในการที่จะบิดลูกโป่ง ให้ออกมาเป็นรูปทรงที่สวยงามนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รูปของตัวการ์ตูนค่ะ รูปดอกไม้นะคะ รูปสัตว์ต่างๆ หรือแล้วแต่ตามจินตนาการที่ทุกท่านนะคะ สามารถที่จะสร้างสรรค์ออกมาได้ ซึ่งนอกจากที่จะให้ความสุขสนานเพลิดเพลินนะคะ ในเวลาว่างให้เราเนี่ยได้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการที่จะทำรูปแบบใหม่ ๆ ขึ้นมาแล้วค่ะ คุณยังสามารถที่จะนำไปเป็นรายได้หลักนะคะ หรือรายได้เสริมให้กับครอบครัวของคุณได้ด้วย และนะคะเราก็ได้มีการสอนไปนะคะ หลากหลายขั้นตอน หลากหลายวิธีเลยค่ะ ตั้งแต่นะคะพื้นฐานไปจนถึงนะคะขั้นที่ค่อยๆ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อกันค่ะว่านะคะเราจะสามารถนะคะสร้างสรรค์เป็นผลงานอะไรที่สวยงามได้มากขึ้นบ้างนะคะ โดยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาสอนนะคะเทคนิคทางด้านของการบิดลูกโป่งนั่นคืออาจารย์ปรีชากระจังทองค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาละค่ะอาจารย์ค่ะครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรียนไปเยอะแยะมากมาย ถึงทั้งหมด
สาม
3 พื้นฐานเลย เริ่มจากตอนแรกที่เราทำงู
โอ้ spiral twist ครับ
นี่เป็นพื้น ฐาน spiral twist นะคะนั่นคือการที่จะทำให้ตัวลูกโป่งเนี่ยมีการบิดเกลียวออกมา วิธีทำก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องรู้เทคนิคแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เทคนิคจากอาจารย์ได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่ 2 ของพื้นฐานที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วค่ะนะคะกับการทำมอเตอร์ไซค์
วิ เทคนิค pop twist ครับ
pop twist pop twist ก็คือการที่ทำให้ลูกโป่งแตก
แต่เพื่อแยกออกจากกัน
ใช่นะคะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกลองนึกถึงครั้งที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์สอนทำมอเตอร์ไซค์ไป และในส่วนของแฮนด์เนี่ย ตอนแรกที่เราใช้ลูกโป่งลูกเดียว มันก็จะเชื่อมติดกันนะคะ อาจารย์ก็ใช้เทคนิคของการ pop twist ในการตัดเพื่อที่จะให้แฮนด์แยกออกมานะคะ โดยมีการทำหูลิงนะคะ ดักเอาไว้ทั้งสองข้างเลย ก็จะทำให้ลูกโป่งนี้ไม่คลายออกจากกันด้วย แล้วก็เทคนิคที่
ใช่ครับ
3 ค่ะที่อาจารย์แถมให้ครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Apple Ring Twist ใช่ไหม คะ
Apple Ring Twist ครับ
Apple Ring Twist นั่นเองนะคะ กับการนำเอาลูกโป่ง2ลูกนะคะมาให้อยู่เป็นเหมือนเนื้อเดียวกัน
ครับสองสี
นะคะโดยครั้งที่แล้วที่ยกตัวอย่างไปนี่คือการทำจมูกของตัวการ์ตูนต่างๆ นั่นก็คือมิกกี้เมาส์นะคะ
ครับผมใช่ครับ
กับการใช้เทคนิค Apple Ring Twist นะคะ ในการใช้ปากหมูนะคะ บวกกับลูกโป่งสีแดงอีกหนึ่งลูกก็จะทำให้ตัวการ์ตูนของคุณนั้นนะคะ ออกมามีความสมจริงมากขึ้น เพราะว่ามีส่วนของจมูกเนี่ยยื่นออกมาได้ด้วย เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเทคนิคที่นะคะเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่คุณนะคะสามารถที่จะนำไปทำเป็นตัวต่างๆ ได้อย่างมากมายเลย ต่อไปนี้เพียงแค่เห็นนะคะในรูปของลูกโป่งต่างๆ คุณก็คงสามารถที่จะนำกลับไปทำได้เองแล้ว เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาสอนเทคนิคอะไรต่อคะ
Step twist หรือ บิดแบบขั้นบันได
บิดแบบขั้นบันได
กับ hook twist
กับ hook twist
บิดแบบตะขอ
บิดแบบตะขอเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน2เทคนิคนี้ จะบอกว่าถ้าเราเรียนครบ2เทคนิคนี้แล้วนั่นหมายความว่าเราเรียนพื้นฐานของการบิดลูกโป่งครบถ้วนแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่อาจารย์มาสอนนะคะนั่นหมายความว่าวันนี้พอเราเรียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ทำเป็นดอกไม้หรือทำเป็นนะคะสัตว์ต่างๆนานาอะไรก็ได้แล้วเพราะว่าเรียนมาครบถ้วนแล้วถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะเรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะกับวันนี้นะคะที่เราจะมาสอนอีก2พื้นฐานที่ทำให้คุณนั้นเก่งการบิดลูกโป่งได้มากขึ้นค่ะ
ครบถ้วนแล้วครับ ใช่ครับ ครับอันดับแรก step twist ก่อนนะครับ
ค่ะอาจารย์
เป่าลูกโป่งคนละ2ใบ
คนละ2ใบเลยเหรอคะ
เหลือปลาย4นิ้วนะครับเป่าวิธีเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับสวมเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งปากกระบอกสูบ เป่าเหลือปลาย4นิ้วนะครับเหลือปลาย4นิ้ว ปลายตรงนี้ต้องเหลือ4นิ้วนะครับ โอเค มัดให้เรียบร้อย แล้วก็นวดให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน แล้วก็วางไว้ก่อนเป่าลูกที่2ครับ
ได้แล้วค่ะ2 ลูก
โอเค ใบที่1หยิบใบที่1มา
ค่ะ
เม็ดกลม1เม็ด
ได้เม็ดกลมแล้วค่ะอาจารย์
ต่อไปก็บิดขาหมายาว5นิ้วขาหมายาว5 นิ้ว
ขาหมายาว5นิ้ว
โดยประมาณนะครับประมาณ2ลูปรวมกันอันนี้เรียกว่าขาหมานะครับยังจำได้ใช่ไหมครับขาหมา ต่อไปอีกใบหนึ่งมานะครับบิดเม็ดกลม
เม็ดกลม1เมตร
เม็ดกลม1เม็ดนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในขาหมาของลูกแรก นี่นะครับ
ให้ตรงส่วนของ รอยพับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ เห็นไหมครับ
ได้แล้วค่ะ
นี่ อันนี้เหมือนขั้นบันไดขั้นที่1เป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ
มันขั้นบันไดขั้นที่2ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ
อ๋อก็ใช้วิธีทำขาหมาเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ เริ่มต้นนะครับ ที่สีฟ้าก็บิดเม็ดกลม1เม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆหน่อย
เม็ดกลม1 เมตร
เล็กๆนะครับ เล็กเล็กกว่าเม็ดแรกนะเล็กกว่าเม็ดแรกหน่อยหนึ่งนะครับ
ได้แล้วค่ะ
แล้วก็ บิดขาหมายาว5นิ้วเช่นเดียวกัน
ขาหมายาว5นิ้ว
แต่บิดขาหมายาว5นิ้วนะครับ แต่ยังไม่รวมกันนะครับยังแยกอยู่
ค่ะ
นี่จะไปรวมตอนไหน ก่อนจะไปรวมนะครับก่อนจะไปรวมก็บิดเม็ดกลมที่สีแดงเม็ดเล็กๆอีก1เม็ดก่อนนะครับ งั้นตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
โอเคได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาขาหมาคู่ที่2ของสีฟ้านี้นะครับไป คล้องผ่านเม็ดกลมของสีแดง
ผ่านเม็ดกลมของสีแดง
ค ล้องอย่างนี้นะคล้องมาแล้วนะครับคล้องมาแล้ว แล้วก็วนกลับไปหา
เกี่ยวไป
วนกลับไปที่ไปหา ขาหมาขาชิ้นแรก
ค่ะ แล้วก็
ทีนี้ ทำยังทีนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับดูให้ดีนะครับขั้นตอนนี้ เราจะใช้วิธีการพลิกนะครับพลิกขาหมาคู่นี้ ดูนะครับพลิกขึ้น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 นะครับ พลิกขึ้น
อืม ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
พลิกขึ้นแล้ว
พลิกขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะได้บันได2ขั้นแล้วนะครับ2ขั้น
อ๋อ
นะ
นี่เอง
ครับ พอเข้าใจ step twist แล้วนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะก็คือการทำแบบขั้นบันได
โอเค
มันก็จะสามารถต่อยาวได้ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
อืม
ทีนี้ต่อไปจะยกตัวอย่างว่า
ค่ะ
บิดแบบขั้นบันไดนี้มีประโยชน์อย่างไรเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ เราสามารถไปทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ในที่นี้ก็จะเอาไปจะสอนทำตัวปลานีโม
ปลานิโมปลาการ์ตูนนะคะอาจารย์
ปลาการ์ตูนครับสีเหลืองสีขาว
โอ้โห
มีคาดดำนิดนึง
ก็คือการทำปลานิโมเนี่ยจะใช้เทคนิคตัว
เทคนิค step twist ก็เลือกลูกโป่งออกมา2สีครับสีส้มสีขาวแล้วก็
นี้ ค่ะ ค่ะ
สีดำหรือสีเข้มๆนะครับคล้ายๆดำ เริ่มต้นก็จะเป่าสีส้มก่อน เหลือปลาย4นิ้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ นึกไม่ออกก็4 นิ้วไว้ก่อนโอเค
สี่นิ้วไว้ก่อน
มัดให้เรียบร้อย ต่อไปสีขาว ปลานิโมมันเป็นสีขาวนะครับเลยต้องใช้สีขาว
ค่ะส้มขาวแล้วก็ดำใช่ไหมคะ
ส้มขาวแล้วก็ดำเหลือปลายสีนี้เช่นเดียวกันมัดให้เรียบร้อย
ค่ะ
จากนั้นก็เอาสีส้มและสีขาวนี้ มามัดกัน นะครับวิธีมัดก็ ซ้ายทับขวา
ก็คือเหมือนมัดปกติทั่วไป
ใช่ขวาทับซ้ายสอดขึ้น
ค่ะ
นะครับมัดติดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเราก็จะทำปากของปลานีโมก่อน ปากของปลานีโมก็ง่ายมากเราจะใช้เทคนิค กลีบดอกไม้
กลีบดอกไม้ในส่วนของการทำปาก
ใช่ครับ ทำไมจำได้ไหมครับ1จับพับ1 จับพับ
สองบิด
2บิดแบ่ง 2บิดแบ่ง3บิดรวม
ทำบิดรวม
นะครับ สีขาวก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ 1จับพับ2บิดแบ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็3บิดรวม
บิดรวมไป
นี่คือส่วนปากของปลานีโมนั่นเอง
อืม
นะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ทีนี้แหละเราจะเริ่ม step twist แล้วครับ
ค่ะ
เริ่มด้วยสีส้มนะครับ
ค่ะ
ยาวประมาณนิ้วครึ่ง
ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็ บิดยาวไปอีกประมาณ2นิ้ว นะครับ แล้วก็สีขาวก็นิ้วครึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
ครับแล้วก็ เอามาพันกัน ตอนนี้ยังไม่กำลังจะเริ่ม step twist นะครับ
ค่ะ
กำลังจะเริ่ม step twist นะครับ
อันนี้คือแค่จุดเริ่มเฉย
เสร็จแล้วก็ ครับแล้วก็พับสีส้มเข้ามาหาด้านนี้เหมือนเดิมนี่นะครับ
ๆอืม
มันก็จะวางคู่กันแบบนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็บิดให้ยาวเท่าๆกัน แล้วทำไงครับ step twist
แล้วก็พลิก
พลิกครับพลิก เราก็ได้ step twist ขั้นที่1แล้วตอนนี้ได้ step twist ขั้นที่1นะครับ อันนี้สีส้มต่อไปก็ต้อง
สีขาวค่ะ
สีขาวนะครับ บิด ดูเม็ดกลมเล็กๆเม็ดหนึ่งแล้วก็ ขาหมายาวขาหมาที่ยาวกว่าอันนี้หน่อยหนึ่ง
ยาวกว่าสีส้มนะคะ
ยาวกว่าสีส้มหน่อยหนึ่งนะครับเพราะตัวปลานิโมจะเริ่มใหญ่ขึ้น
อื มลองนึกถึงรูปปลาไว้ค่ะแล้วจะนึกภาพออกว่าทำไมจะต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ครับ แล้วก็สีส้มก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีเม็ดกลมเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เม็ดเล็กๆนะครับ ครับแล้วก็เอาสีขาวพาดผ่านไป นี่นะครับ แล้วก็พับลงมาอันนี้ขาหมานี่ยังไม่มีคู่นะแล้วก็บิดเพิ่มซะ
อืมอืมอืม
คู่กัน ให้เท่ากันด้วยนะครับดูให้เท่ากัน
ค่ะ
พอเท่ากันแล้ว ทำไงต่อครับ ขั้นตอนก็พลิกอีกแล้ว
พลิก
จัดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีขั้นบันไดเป็น2ขั้นบันไดแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็สีอะไรครับ
ต่อไปก็เป็นสีส้มค่ะ
สีส้มนะ ก็ทำแบบเดียวกันอันนี้ นะ ตอนนี้ดูมา2ขั้นแล้วนะ ขั้นต่อไปก็จะทำเร็วขึ้นนิดนึง
บิดเม็ดกลม1เม็ด
ครับ เม็ดกลมหนึ่ง
แล้วก็ขาหมา
ขาหมาแต่เราทำทีละข้างก็ได้นะขาหมา
ค่ะ
พับมา แล้วก็บิด แล้วก็พลิก นี่ครับ
อืม
ก็จะได้เป็น3ขั้นต่อไปก็สีขาว
ค่ะ
บิดเม็ดกลมเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่ง
ความกว้างก็จะกว้างขึ้นใช่ไหมคะ
กว้างขึ้นครับกว้างขึ้น
แต่ละเส้นแต่ละขั้นที่ขึ้นไปก็จะเพิ่มความยาวขึ้นมาทีละนิดทีละนิด
ครับแต่ถ้าผมว่าเราจะไม่ทำตัวใหญ่มาก ตัวเล็กหน่อยเราก็ ไม่ต้องเพิ่มแล้วลดเลยก็ได้ครับลดเลย
อืม ค่ะ
ลดเลยนะครับตอนนี้ลดแล้วนะครับลดแล้วเพราะฉะนั้นสีขาหมาคู่สีขาวนี่ครับก็จะเริ่มสั้นลง
ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องไปคล้องเม็ดกลมของสีส้มก่อน คล้องเม็ดกลมของสีส้มก่อนนะครับ คล้องแล้ว ก็ไปรวมกัน แล้วก็บิดให้เท่ากัน บิดให้เท่ากัน เท่าไหมเอ่ยเท่าแล้วนะครับ พอเท่าแล้วก็
ก็พลิกค่ะ
พลิกอีกนะครับ ก็ได้มาอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ยังไม่หมดครับตัวมันก็ต้องยาวต่อไปอีกก็แต่ก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับสีส้มก็สั้นลงมา ต่อไปก็จะเป็นขั้นบันไดของสีส้มนะครับ เล็กสั้นลงไปอีกครับสั้นลงไปอีก เม็ดกลมของสีขาว พลิกเหมือนเดิม โอเค อีกขั้นแล้ว เอาละครับเดี๋ยวอีกขั้นเดียวก็พอนะอีกขั้นหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเป็นขั้นตอนสีของสีขาวนะครับ เอาสีสั้นนิดนึง
เพราะว่ากำลังเต็มตัวแล้ว
ครับจะเต็มอยู่แล้ว พับลงมา
ค่ะ
พับคู่กัน ครับแล้วก็พลิกครับพลิก
ได้มาแล้วนี่คือส่วนตัว
ก็ ส่วนของตัวปลานิโมครับ ทำแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีหางเลยและลูกโป่งก็สุดแล้วทีนี้เราต้องต่อแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วเราจะต่อยังไงล่ะคะเพราะตรงนี้มันก็สุดแล้วมันก็ตึงเปี้ยขนาดนี้
ต้องต่อ ก็ เราก็ต้องตัดแล้วก็ผูก นะครับก่อนจะตัดเราเป่าก่อนเป่ารอไว้ก่อน
ค่ะ ก็ใช้เป็นสีเดิมกับ ที่ใช้เมื่อสักครู่
ใช่ครับสีเดิมใช้เมื่อสักครู่นี้
ทั้งสองสีเลยไหมคะต้องใช้สองลูกเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองสีเลยครับสองใช่ครับ ทีนี้ บังเอิญมันเป็นแบบนี้นะครับก็เลยจะได้แนะนำเรื่องหนึ่งที่แบบว่า ไม่ได้สอนมาตั้งแต่ต้น คือว่าตอนนี้ลูกโป่งเนี่ย มาสุดปลายแล้ว
ค่ะ
เราตัดยังไงก็ต้องแตกถูกไหมครับ
ค่ะ
มีเทคนิคที่ทำให้ไม่ให้แตกนะครับ
ทำยังไงคะ คือตอนนี้มันตึงมากเลยค่ะด้วยเนื้อลูกโป่ง
ครับครับเราก็ต้อง บีบปลายมันแล้วก็ตัด
เหมือนค่อยๆปล่อยลม
แล้วค่อยๆปล่อยลมแล้วก็มัด สีส้มก็เช่นเดียวกันนะครับ
บีบปลาย
บีบปลาย
เอาไว้แล้วก็ตัดค่อยๆปล่อยลมออก
ครับแล้วปล่อยลมออกแล้วก็มาผูก นะครับ ต่อไปก็ทำหางนะครับหางเริ่มเป็นหางแล้วก็ทำกลีบดอกหนึ่งกลีบ
ค่ะ
นะครับ สีส้มก็กลีบดอกหนึ่งกลีบ ครับ
บิดรวมเลยนะคะทั้งสองสีเลยค่ะ
ปิดรวมเลยครับปิดรวมเลย ปิดรวมเสร็จแล้วก็ พอจัดให้มันอยู่ คนละฝั่ง
ค่ะ
คนละฝั่งนี้ แล้วก็ทำหูลิงข้างละอัน
ทำหูลิงต่อข้างละอัน
ข้างละหนึ่งอันครับ สีส้มแล้วที่สีแดงนะครับบิด แล้วก็ทำหูลิง
ค่ะ
ข้างละหนึ่งอัน ที่เหลือตัดทิ้งหมดเลยครับ ตัดทิ้งหมดเลย
ตัดได้เลยเพราะว่าเราทำหูลิงล็อกเอาไว้แล้วนะคะ
ล็อกไว้แล้วครับผม แล้วก็พันให้เรียบร้อยพันไม่ให้มันหลุด
ค่ะ
ตัดปลายให้เรียบร้อย ตัดปลายให้เรียบร้อย
อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน
ตัดเหมือนกันครับ
ตัดออกเลยเพราะว่าทำหูลิงล็อกเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ พันยึดไปเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะลูกโป่งเนี่ยมีแรงเสียดทานสูงมาก แล้วก็จัดให้หางมัน ให้หูลิงอยู่ด้านข้าง ให้ อย่างนี้ครับจัด ให้หูลิงอยู่ด้านข้าง สองฝั่งหูลิงสองฝั่ง
ค่ะ เพื่อเป็นการบังคับให้หางตรง
ใช่ครับนะครับให้หางตรง ต่อไปก็ทำลูกตามันนะครับ
กระตา
ก็ใช้ลูกโป่ง
ปกตินี้เราจะใช้วิธีการวาดเอาแต่เพื่อความสมจริงมากขึ้นอาจารย์จะใช้ลูกโป่งในการทำลูกตานะคะให้ปานิโม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นลูกโป่งสีขาว
สีขาวเป็นลูกตา
เล็กๆอันหนึ่ง
เล็ก
ผูกปมไว้
ๆใช่ครับ สองอันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ที่นี่ครับใส่ตรงปากมันนะครับตรงปากมัน
ใส่พร้อมกันทั้งสองอันเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วเอาสองอันนี้มาผูกเชื่อมยังไงอะคะอาจารย์ คืออันนึงเข้ามาจากทางฝั่งซ้าย อีกอันนึงเข้ามาจากทางฝั่งขวา
ใช่ครับผม
แล้วใช้ตรงติ่งที่เหลืออยู่เนี่ยมาผูกรวมกัน
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ลูกตา วาดลูกตา อันนี้เราก็ได้ลำตัวที่มีลูกตามีหางเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังครับยัง
ยังไม่เสร็จนะคะ เราดูแค่นี้ว่าน่ารักแล้ว
มันจะมีลาย
แต่ยังไม่เสร็จ
มันจะมีลายนะครับเราไม่ต้องเป่านะครับแค่ให้มันมีลมอยู่ในลูกโป่งก็พอ ครับ สักสามใบ
คือให้เหมือนให้ลูกโป่งมัน
ไม่ต้องเป่า มันพองๆอยู่ใช่ครับ
มีรูปทรงพองตัวออกมา
สักสามใบพอนะครับ มัดเชื่อมต่อกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วจากนั้นเราก็
แล้วก็มาใส่ที่ลำตัวตรงส่วนไหนก็ได้ส่วนที่อยู่ใกล้ๆกับปากเนี่ยนะครับ
ค่ะ มาผูกเอาไว้ก่อน
ผูกไว้ก่อนนะครับ
จากนั้น
เสร็จแล้วก็วางพาดไป วางพาดวนไป วนไป
อ๋อ
วนไป
มันก็จะเหมือนนีโม่มากขึ้น เพราะว่ามีลายสีดำแทรกขึ้นมาด้วย
ใช่ครับพอครบแล้วที่เหลือแล้วก็ตัดทิ้ง
ค่ะ
ทีนี้เราก็ตัดทิ้ง
คราวนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วของจริงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
กับปลานีโม่นะคะ ซึ่งเทคนิคสุดท้ายก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ อาจารย์แค่เป่าลมนะคะ ใส่ลงไปให้ลูกโป่งเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็มาผูกกันทั้งหมด 3 อัน แล้วก็พันรอบๆนะคะแล้วก็จะได้ปลานีโม่ของเรามา
ใช่ครับ
ก็จะผูกกับตรงบริเวณด้านล่างนี้ค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
พอผูกเสร็จเราก็พัน แต่ตรงจุดตรงด้านนี้เหมือนแค่ล็อกเอาไว้เฉยๆใช่ไหมคะอาจารย์ขาไม่ได้มัดปม
พกไว้เฉยๆครับ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลานีโมและนี่ก็คือเทคนิคนะคะที่เรียกว่า
step twist ครับ
step twist นั่นเองที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ
ครับ
ในการทำปลานีโมขึ้นมาค่ะนะคะณตอนนี้ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยเราเรียนไปทั้งหมด กี่ step แล้วคะอาจารย์คะ
10แล้วครับเหลืออีกหนึ่ง
คลิป10แล้วเหลืออีก1อัน
ครับ
อีกหนึ่งอย่างคืออะไรเอ่ย
เรียก hook twist ครับ
hook twist ค่ะ
ครับ ที่จริง hook twist ก็คือ tulip twist ที่ทำแบบยาวๆดูตัวอย่างนะครับ
อ๋อ
แบบยาวๆดันเข้าปากหมูครับแต่ยาวล้วงลึกๆลึกๆลึกๆมากๆนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับนิ้วออกมา
ทำปากหมู
ค่อยๆขยับนี้ออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศจะเอาออกยาก
ค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆตะขอ
อื ม
คล้ายๆตะขอนะครับอันนี้เราก็ต้องบิดให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
คล้ายๆตะขออันนี้เขาเรียกว่าฮุกทวิต
ฮุกทวิต
ครับ
ก็เอาไว้ตกแต่ง decorate ต่างๆได้
ใช้เป็นส่วนของใบหน้า
อืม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 
ใบหน้าหรือเป็นผม
ค่ะ
เป็นผมหรือเป็นใบหน้านะครับ สังเกตนี้ครับเริ่มจะคล้ายๆถ้ามองจินตนาการนิดนึงนะนี่จะเป็นเหมือนเป็นลูกตา
ค่ะ
นี่เป็นปากอันนี้ก็เป็นปากล่างขึ้นมางับอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
มันคือเทคนิคที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ย มีความโค้งคล้ายตะขอ
ครับ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวลืมไปนิดนึงนะครับก่อนจะพับเป็นลูกตาเนี่ยเราจะเว้นวรรคไว้ทำว่าที่หูลิงอันหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ใส่ตรงนี้ ครับตอนนี้เราก็จะได้ คล้ายๆหน้าคล้ายๆกับหน้าของสุนัข
ค่ะ
แต่มันยังไม่ค่อยเสถียรแล้วก็ ทำหูลิงบังคับให้มันมั่นคง
ให้มันมั่นคงกว่านี้
ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกตานะครับ
แต่ปกติที่เราทำตอนแรกเนี่ยคือปากก็จะเป็นส่วนหนึ่งไปเลยแต่อันนี้เหมือนกับว่าเราสามารถขยับปากนี้ได้ด้วยนะคะเป็นปากบนแล้วก็ปากล่าง
ใช่ครับใช่ครับ แต่ตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะครับเราจะใส่หูให้มันนิดนึงจะได้ดูรู้ว่าเป็น
ใช่ ค่ะ
สุนัขหรืออะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราเป็นว่าที่หูลิงใช่ไหม
ค่ะ
บิดรวบเป็นว่าที่หูลิง แล้วก็เอาหูมาพันเข้าไป แล้วที่เหลือก็ตัดออกนะครับ เทคนิคนี้ก็ทำให้เกิดรอยบนลูกโป่ง
ค่ะ
นะครับเริ่ม คล้ายมากขึ้นแต่ยังไม่มีกระดูกให้มันคาบเดี๋ยวเราทำกระดูกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
มีทำกระดูกได้ด้วย
ใช่ครับ ให้เขาคาบ
ค่ะ
นี่ลูกโป่งไปโผล่ที่ปลายล่าง
แล้วเราก็ผูกไว้เลย
วิธีทำกระดูกก็คือ ก็ ทำ
มัด
พื้นใช้พื้น
ปลายทั้งสองด้านเลยเหรอคะ
ที่จริงมันจะต้องเริ่มต้นจากปากลูกโป่งแต่พอมันมาโป่งปลายด้านนี้นะครับ
อืม ค่ะ
หูลิงหนึ่งอัน
ค่ะ
อันแรกทำเป็นหูลิงเลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็หูลิงเลย
ค่ะ
แล้วก็หูลิงที่สอง นะครับ
อื
ต่อไปก็
ม อ๋อนึกออกแล้ว
มาระยะพอเหมาะแล้วก็หูลิง
กระดูกและกระดูกและ
แล้วก็หูลิงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ที่เหลือก็ตัดทิ้งครับไม่ต้องการแล้ว ตัดทิ้งต้องพันไว้นะครับ
เป็นการล็อกเอาไว้มันจะได้แบบว่าลมเริ่มเลยจะได้ไม่ออกด้วย
เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานเยอะจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่เขาก็จะงับและคาบกระดูกเอาไว้
นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะอีกหนึ่งเทคนิคของเรานะคือ
งับแล้วก็คาบกระดูกเอาไว้
hook twist ใช่ไหมคะอาจารย์ขา
ใช่ครับผมใช่ครับ
ในการที่จะทำปากนะคะให้ดูสมจริงมากขึ้นเหมือนกำลังอ้าปากอยู่อย่างนี้เลยละค่ะนะคะและนี่ก็คือทั้ง 11 พื้นฐานนะคะของขั้นตอนการบิดลูกโป่งที่เราเรียนไปตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้เลยเชื่อเลยนะคะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะทำนะคะตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักออกมาได้เยอะแยะมากๆแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปว่าถ้าสมมติว่าคุณมีใจรักนะคะแล้วก็มีความอดทนค่ะคุณก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะสวยๆน่ารักน่ารักขึ้นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของเราเนี่ยหมดลงเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรีชากระจังทองนะคะที่มามอบความรู้ดีๆในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับผมครับสวัสดีครับ
และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าจาก 11 เทคนิคนะคะที่เราเรียนรู้จากอาจารย์ไปนั้นเราสามารถที่จะนำเอาทั้ง 11 เทคนิคนั้นนะคะมาสร้างสรรค์ทำการบิดลูกโป่งให้ออกมาเป็นแฟนซีบอลลูนได้อย่างไรบ้างติดตามชมได้กับรายการแฟนซีบอลลูนในครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ